<laughs> เห็นหน้าเบียร์น้อยแล้ว อยากจะหัวเราะเลยครับ หน้าตาเหมือนตัวตลก เอาละครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาดูเจ้าเบียร์น้อยนะครับ เด็กออยเลอร์ของห้างหุ้นส่วนจำกัดฝาบันดาลก่อสร้างนะครับ ที่เขากำลังเปิดชั้นโคลนที่มันแตกระแหงจากความแห้งแล้งนะครับ เพื่อหาปลาไหลครับประทังชีวิต เดี๋ยวผมจะแบบทำเป็นเหมือนสารคดีเลยครับ สารคดีเบียร์น้อย ก่อนหน้านี้นะครับ รถขุดซานี่ SY 215C ทางด้านของป๋าเจาะเนี่ย ลงมาจุดนี้นะครับ บริเวณใจกลางอ่างเก็บน้ำบ้านหนองกระทุ่ม แล้วก็ขุดไปขุดมาครับ ได้ปลาไหลมาเยอะเลยนี่ ประมาณกิโลหนึ่ง
นี่เปิดตัวนี้ขึ้นพอเลย
เปิดเบิ้ง ในพื้นที่ที่แตกระแหงเนี่ย ดูว่าเบียร์น้อยนี่เขาจะทำเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่า เจ้าเบียร์น้อยหรือว่าทีมงานเรียกเจ้าผีน้อยครับ หนุ่มเบียร์ พื้นดินแตกระแหงครับ
ต่อไม่
ฮะ
งัดต่อไป
ต่อไม้ มันมีเอียนติ เดินไปเขาเดินเดินไป สายตาเขาก็จดจ้องไป นี่ป๋าเจาะ มีโบกไม้โบกมือด้วยนะครับ เบียร์สั่งการดิเบียร์ขุดยังไงเบียร์
เลย
โอ้เจอต้นไม้ใหญ่ครับ ต้นอะไรเอ่ยใหญ่เลยครับ อยู่กลางอ่างเลย โอ้โหต้นอย่างใหญ่เลย เจาะ เจอแจ็คพอตเข้าแล้วไหมล่ะ พยายามจะ เจาะตัดรากตัดโคนครับ โอ้ถึงกับหัวทิ่ม ป๋าเจาะ ต้นไม้ยักษ์ครับต้นไม้ มาตั้งแต่พร้อมอ่างเก็บน้ำบ้านหนองกระทุ่มแห่งนี้เลยครับ โอ้โหต้นใหญ่มาก ต้นอะไรไม่รู้ ตอใหญ่มหึมาเลยครับ เทียบกับเบียร์น้อยน่าจะประมาณ100 คนถึงจะเท่าตอนี้ โอ้โหงัดไม่กระดิกเลยครับ ป๋าเจาะ สะกิดไม่กระดิกเลยไม่เอาดีกว่าไปแล้วป๋าเจาะ เอาเบียร์มาแม่ ไม่เอาแล้วเบียร์ก็ไม่เอาเหมือนกัน ไปแล้วป๋าเจาะไปแล้ว คือบ่โชว์ลีลาเนี่ย โชว์ลีลาเนี่ย โชว์เนี่ย โชว์เอาออกให้เบิ่งเนี่ย ป๋าจอบอกไม่ขึ้น อ้าวกลับมาแล้วครับ ตีเล็กขอมาจัดให้สิครับอย่างนี้ ใหญ่มาก โอ้ โอ้ อยู่ใจกลางอ่างเลยครับ ใหญ่มาก ขยับแล้วขยับแล้ว โอ้รากใหญ่ด้วยนะ ป๋าเจาะผู้ไม่ยอมย่อท้อ ตัดรากครับ สับตัดราก <laughs> โอ้ไม่ขยับเลยครับ โอ้โห <laughs> ฐานยืนไม่ได้ครับ ฐานยืนน่วม อันตรายเดี๋ยวจะติดโหลมมัวแต่มางัดเล่นอยู่นี่ ไปแล้ว
อันนี้ไปน้ำเอาไปที่ไปดับไฟ
แบกเอาวะ
ฮะ ไข่คือไม่แดงวะ ไข่คือไม่แดงวะ
คล้ายๆไม้แดง
ไปแซ่บ่วะ
ว่าแม่นต้นตะเคียนติ ฮะเบียร์
โอ้บาปจง
โอ้ดูรากอย่างใหญ่เลยครับ
เอาไว้ไปเผา
ฮะ
เอาไปไปฟอร์จูเนอร์
เดี๋ยว โอ้ขยับแล้วเอา แล้ว เอาแล้วทีนี้ งัดไปงัดมาจะได้แล้วครับ ป๋าเจาะ ขยับแล้วป๋าเจาะขยับแล้ว ยังไม่ยอมครับกลับเข้ามาใหม่ครับ ป๋าเจาะสยางเรื่องอะไรจะยอมง่ายๆ พลัง 215C ครับ โอ้นี่ค่อยๆลากนี่ค่อยๆขาดทีละชิ้นทีละชิ้น สับลากอีกครับ หั่นลากอีก เอา จะไปแล้วจะไปแล้ว โอ้ขยับแล้ว โอ้โห โอ้ ถอยออกไปอีกแล้วครับ ดูว่าคราวนี้จะกลับมาอีกไหม <laughs> ป๋าเจ๊าะ ดูแล้วไม่น่ากลับมาแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้ว ดินสมองครับมัวมางัดอยู่นี่จะติดลมไปด้วย
อ๋อไปที่นั่นแล้ว จากแล้วนี่
เดี๋ยว
จะทำเรื่องเด้อ
เฮ้ยอ้าวนึกว่าไปแล้วกลับมาอีก หนุ่มเบียร์บอกคิดออกแล้วเฮ้ย เอา นึกว่าจะยอมซะแล้วครับป๋าเจาะ เรื่องอะไรจะยอมครับ
เข้าหาปีละก็
เรื่องอะไรจะยอม
คนยอมมาปิด
ฮะ
คนยอมมา
คนยอมมาเป็นเตะ เบียร์น้อยบอกคนยอมไม่เป็นนะเนี่ย คนไม่ยอมคนนะเนี่ยป๋าเจาะ
เอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว
มัวแต่งัดนี่รถจะจมนะ เอา สับลากอีก สับลากอีกครับ อ้าว ฮะ สองต้นอยู่ด้วยกันเอายังไงเนี่ยจะเอาออกไหมเนี่ย เฮ้ย มันขยับแล้วแม่โอ้ย เฮ้ย <laughs> เอาละ สายบูเจอสายยุ ดูสายบูเจอสายยุเข้าไปจะเป็นยังไงครับ สายยุก็ผมนี่แหละ <laughs> ป๋าจอบอก ต้นไม้สองต้นคู่กันครับ ไม่ยอมครับไม่ยอม เมื่อขอมาก็ต้องจัดให้หน่อยละครับ ป๋าเจาะบอก แต่ว่ายืนแบบโอ้โห ตำแหน่งของป๋าเจาะยืนนั้นหวาดเสียวเลย จังหวะโยกไปโยกมาดึงไปดึงมาอย่าติดลมนะ
โอ้สูบปลาเหล็กมาเลย
เอาขยับแล้วเอา เนี่ยขยับแล้วเอาไปขึ้น เอาไป
เอ้า มันดังมาเลย
เฮ้ยเฮ้ย
มันจะขึ้นเลยเด็ก
ตอนน่าจะขึ้นแต่รถจะลง
อยากลงอยู่ดอก
ฮะ
รถอยากลง
รถอยากลงมาที
เอาเปลี่ยนจากวิธีไหมแบบ
เอายังไงป๋าเจาะ อย่าเสียชื่อนะอย่าเสียชื่อ ใช่ไหมเบียร์ งานนี้ป๋าจอบอกยอมไม่ได้ เสียชื่อไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ป๋าเจาะ กลับขึ้นมาอีกรอบ รอบนี้หิ้วขึ้นเลยเด้อป๋าเจาะ เอาไปแล้วไปแล้ว เอา เอา เอาขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เอา มันติดอะไรเอ่ย เอา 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 โอ้โหรถไหล โอ้ยรถไหลป๋าเจาะโอ้ย เอาตัวรอดก่อนเอาตัวรอดก่อน โอ้โหจังหวะดึงตอนี่รถไหลเลยครับ ดันออกไป โอ้สองต้นจริงๆด้วยครับ สองต้นคู่กันเลยยังใหญ่เลยครับ ไปแล้วไปแล้วหนึ่ง และแล้วป๋าจอก็ทำสำเร็จ เอาเอาเอา เอาเอา เกือบแล้วเกือบแล้วขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้วป๋าจอ สับลากอีก
นี่หัก
ฮะ
หัก
เดี๋ยว ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ก่อน
งัดตอนี่ตูดกระดกเลยครับ <laughs> สายบู๊เจอสายยุ เป็นไง <laughs> รถไหลครับ ขึ้นไปหนึ่งนะครับ เหลืออีกหนึ่ง เชื่อว่าเดี๋ยวแกก็ต้องกลับมาเอาขึ้นจนได้แหละครับ แต่ว่าตอนนี้ ขอตัวไปทอยดินก่อน ป๋าเจ๊าะบอก สายบู๊เจอสายยุ ใช่ไหมเบียร์ ฮะ สายบู๊เจอสายยุเข้าไป เป็นยังไงเบียร์ ฮะ กะยุวะติ โอเคครับ พักกันก่อนครับ เจอกันใหม่ สวัสดีครับ